วันนี้จะพูด เรื่องธรรมะ คนเราถ้ามีสติมีปัญญาอยู่ไหนก็ มีความสุขได้ แต่ถ้าเราขาดสติขาดสมาธิขาดปัญญา แม้แต่นอนอยู่บนกองเงินกองทองก็มีแต่กองทุกข์ไม่มีความสุข เพราะฉะนั้น พวกเราต้องให้มีสติ สตินี่สำคัญที่สุด ตื่นเช้ามาเราต้องให้มีสติ ระลึกอยู่กับตัวเอง รักษาใจตัวเอง ไม่ให้ไปยึดตรงนั้นไม่ให้ไปติดตรงนี้ ไม่ให้ไปอิจฉาตรงนั้นไม่ให้ไปโกรธคนนั้นไม่ให้ไปโกรธคนนี้ นั่นแหละเรียกว่ารักษาจิต ตื่นปุ๊บขึ้นมาให้รักษาจิตเลย ถ้าคนไหนทำได้เนี่ย คนนั้นก็จะสุขสบาย นั่นแหละ เพราะท่านมีสติ คนเราทุกวันนี้ที่ บ่นกันว่าทุกข์ทุกข์นั่นก็เพราะขาดสตินี่แหละ ขาดสติขาดสมาธิพอขาดสติและสมาธิมันก็ไม่เกิด พอสมาธิไม่เกิดปัญญามันก็จะมาจากไหนทีนี้ เพราะมันเป็นแถวแนวเดียวกัน นั่นแหละ ถ้ามีสติอย่างเดียวท่านี้ เราต้องการสมาธิมันก็จะเกิดสมาธิ ต่อไปเราก็เดินปัญญามันก็จะเกิดปัญญา พอจิตเราเกิดปัญญาที่นี่มันเกิดมองเห็นทุกข์ มองเห็นทุกข์ มองเห็นทุกข์เป็นสุขเวลาเรามีความทุกข์เราก็จะไม่ทุกข์มากเกินไป เวลาเรามีความสุขเราก็จะไม่ ตื่นเต้นจนเกินไปนั่นนะส่วนมากคนเราเวลามีความสุขมันจะตื่นเต้นแต่เวลาเรามีความทุกข์อย่างนี้มันก็ เศร้าหมองคือมันไม่รู้ทันอารมณ์ตัวเอง นั่นแหละเพราะฉะนั้นท่านได้ให้มองว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มองให้เป็นธรรมะ คนเรานั้นเกิดมาตั้งแต่เกิดมามันเป็นธรรมะอยู่แล้ว ตั้งแต่ เกิด มาเบื้องต้นก็มาเป็นหนุ่มมาเป็นเด็กแล้วก็มาเป็นหนุ่มมาเป็นสาว มาเป็นแก่ชราส่วนผลสุดท้ายก็ตายนั่นแหละ ถ้าเรามองมาตั้งแต่ต้นๆ มันเป็นธรรมะมาตลอดเลย นี่แหละท่านว่าให้มองเป็นธรรมะ มองอะไรให้มองเป็นธรรมะอย่าให้มองเป็นโลก ถ้าเรามองอะไรเป็นโลก เช่นว่า เรามีแค่นี้เห็นคนอื่นเขาร่ำเขารวยก็อยากร่ำอยากรวยกับเขาไม่มี สมบัติพัสถานอะไรก็ไปหา ทำงานแบบผิดๆบางคนก็ไป ปล้นสะดมบางคนก็ไป ขาหยุกขายายาบ้งยาบ้ายาฝิ่นกัญชาสารพัด นั่นแหละไปลักเล็กขโมยน้อย แบบนั้นมันก็ไม่ถูก เพราะเห็นเขารวยแล้วก็อยากรวยกับเขา ตัวเองไม่ทำการทำงานมันจะรวยได้ยังไงต้องทำงานในทางสุจริต ถึงไม่รวยมันก็พออยู่พอกิน คนเราถ้าพออยู่พอกินแต่คนมีธรรมะใจมีธรรมะ ไม่รวยมันก็อยู่ได้แต่คนไม่มีธรรมะนี่ รวยขนาดไหนมันก็พอไม่เป็น ก็ว่าตัวเองทุกข์อยู่นั่นแหละ นั่นแหละหาแทบล้มแทบตายก็พอไม่เป็น นั่นแหละ ผลสุดท้ายก็เลยคนนั้นก็เลยไม่ได้อะไรตายทิ้งเปล่าๆนั่นนะ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ถ้าเราหาได้มาแล้วก็ต้องแบ่งทรัพย์สิน แบ่งทรัพย์สมบัติเป็นสี่ส่วน ฝากไว้ในพระพุทธศาสนา ใช้หนี้เก่าอะไรทำนองนั้นนะที่ว่ามีสี่อย่างนั้นนะ นั่นแหละ คำว่าฝากไว้ในพระพุทธศาสนาก็หมายถึงว่าต้อง ทำบุญให้ทานบ้าง อย่าเอาไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายหรือเอาไป ทำอย่างอื่นมันไม่เกิดประโยชน์ นั่นแหละ ถ้า ไม่เวลาเราไม่มีกำลังทำงานไม่ได้แล้วเราจะอยู่ยังไงต้องมีการเก็บหอมรอมริบบ้าง นั่นแหละอย่าไปเล่นการพนัน อย่าไปติดเพี้ยนอย่าไปติดคนพาล ท่านว่า ต้อง ให้มีสติรักษาตัวเอง คบเพี้ยนก็ต้อง เพี้ยนที่ดีไม่ใช่ว่า เพี้ยนไม่ดีไม่อะไรก็ไปคบกันผลสุดท้ายก็ทำให้พ่อแม่เสียอกเสียใจ ผลสุดท้ายบางคนก็เอาพ่อแม่ไปเข้าคุกเข้าตารางดิ แทนที่จะพาพ่อพาแม่เข้าวัดเข้าวา ดึงพ่อดึงแม่เข้าคุกเข้าตาราง ไอ้พ่อแม่ก็ เห็นบางคนนะลูกไปค้ายาเอายามาไว้ที่บ้าน พอเจ้าหน้าที่เขามาจับ ตัวเองก็ไม่อยากซัดทอดลูกก็รับตัวเองตัวเองรับว่าเป็นคนทำเสียแน่อย่างนั้นแหละ เพราะพ่อแม่ท่าน รักลูกเนี่ย เขาก็มาจับแล้วเพราะตัวเองรับว่าเป็นตัวเองทำพ่อแม่นะ ลูกก็ลอยนวลผลสุดท้ายมันเรารับให้อย่างนั้นมันก็ไม่หยุดหรอกลูกนะมันคนชั่วเนาะ เดี๋ยวทีหลังมันก็ไปทำอีกผลสุดท้ายก็เข้าไปอยู่ในคุกตารางทั้งพ่อทั้งแม่นั่น แบบนี้ก็ไม่ถูกนี่ นั่นแหละดึงพ่อดึงแม่เข้าคุกเข้าตาราง ดึงพ่อดึงแม่ไป เสียเสียดึงพ่อดึงแม่ให้ เสียวงตระกูลนะต่อไปแบบนี้มันไม่ถูก นี่แหละทุกคนต้องให้มีสติ ให้มีสมาธิ ต้องหมั่นฝึกจิตตัวเองอย่าไปปล่อยปละละเลยจิตตัวนี้ถ้าเราฝึกได้แล้ว อยู่ไหนก็มีสุข พอเวลาเราเจอทุกข์มากๆจิตก็จะไม่ทุกข์เพราะมันรู้ทัน นั่นนะ เรียกว่าผ่อนหนักให้เป็นเบา ถึงยังไงเราอยู่ในโลกอันนี้มันก็ต้องมีทั้งสุขทั้งทุกข์ละปะปนกันไป อยู่กับที่เราจะบริหารจิตตัวเองเป็นยังไง จะจัดการกับอารมณ์ตัวเองเป็นยังไง ถ้าบางคน เวลามันโกรธขึ้นมา เอาตัวเองไม่ทันโมโหโทโสฆ่ากัน ฆ่า ไม่มีพ่อมีแม่ไม่มีลูกมีเต้าฆ่ากันได้ทุกอย่างท่านโมโหมา นั่นแหละนี่แหละคนขาดสติ มีแค่นั้นแหละ